ไม้มันอยากบางๆเนาะว่าทองชัยเนาะ ตอกให้มันสอดก่อนก็ได้ เดี๋ยวให้มันสอดก่อน สอดแล้วสอดแล้วได้แล้ว
นักเนี่ยนักทานนักงาน
ปีนทบตะปู
ปิดหมองเปิดหมองเยี่ยมเพิ่นนะ เฮ็ดหมองปิดเปิดนะ
โอ้ ทบ
มีแต่ผ้ามันตัดนี่
เรียบร้อยมีแต่เอาผ้าตัดบัดนี้เนาะพี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อมามื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านน้องน้ำฝนคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางบ่าวทองใสบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยตอกปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง โอ้โตเนาะสวัสดีบ่าวทองใส
โดยสบายดี
เฮ็ดหยังนี่ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่
บังเอบังเอี่ยม
เฮ็ดปงเยี่ยมบ่
โดยตัวไฟมันแม่น ลมมัน ยามปิดเปิดได้นะโดย
โดย โอ้ อ๋อปงเยี่ยมมองหันเนาะ
โดยโดย
โดยวัดเรียบร้อยแล้วบ่เนี่ยนะ
โดย
โอ้ลงมือเฮ็ดเองแล้วก็ได้นะ
ไม่ใช่ไม่กด
ก็คือตะปูกับบ่ปั้นได้เนาะเนาะ งอๆแงๆพี่น้องเอ้ย ต่อเขารถ โอ้เกี่ยวข้าวแล้วเหรอบ่
โดย
แล้วแหละ
แล้ว
กู้แล้วเรียบร้อย
ยัง
ยังอยู่เนาะ
เหลือแต่ในหนึ่งมันถ้าใส่ซุกเลยอ่ะบ่เกี่ยวได้ว่าไปแม่นตีเอา ตัวนี้พอเกี่ยวแล้วก็สิปั่นเลย
โดย
เอาขึ้นแล้วปั่นเลยปั่นแล้วก็พอใส่สุกได้ร้อนนาน
ยังเหลือจากอันยังบ่ได้ตอกเราต้องใช้
นี่ นี่แหละแล้วก็สิให้เอาพายตัดพายเอง
ตัดผ้ากระจาดบ่ใช่
โดย
ตอกให้แล้วก่อนเนาะ
โดย
เดี๋ยวสิซอยตอกดอก พี่น้องโดยเอาด้านมาพี่เอาด้านมาพี่บ่ต้องใช้
นี่ครับ
เอาตอกโลกเขาสิอันนั้นดันไปให้เนาะ เคยเฮ็ดอยู่บ่นี่นะ เคยเฮ็ดอยู่เนาะ
เฮ็ดอยู่หน้าเรื่อย
ทางเพิ่นก็เคยเฮ็ดอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เนาะ
งานที่แล้ว
บ่งามก็บ่เป็นหยังเฮาเฮ็ดเอง เฮ็ดเองเราพี่น้องเอ้ยเนาะ เล่มหนึ่งนี่อยากอันนั้นบ่จักอยากทอนบ่จัก
มันครับ
ซองรถเขาว่า
ซ้อนแต่
มันจะมันแตกเนาะไม้มันน้อยเนาะ อ่ะลองตอกนะบ่ต้องใช้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ประตู ใช่ปะ
ห้องซ้อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสิก็ได้
เดี๋ยวห้องซำนี้ ได้บ่ซำนี้
นี่ก็ได้นี่ ห้องสี่เหลี่ยมสิก็ได้ นี่มันต้องถือเลยนี่
โอ้อันนี้มันอันน่ะเนาะ ไม้มันอยากบางๆเนาะทองชัยเนาะ ตอกให้มันสอดก่อนก็ได้ เดี๋ยว ให้มันสอดก่อน สอดแล้วสอดแล้วได้แล้ว ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ คะแนน อันนั้น ไม้ใหญ่นี่ เจาะให้มันเป็นรูเนาะ เจาะให้เป็นรูแล้วยัดไม้เข้าไปเริ่มจัง
แล้วมันสิแน่แล้วมีพาเนี่ยติดอีก
แม่น มันแห้งสิแน่นแล้วบัดนี้ ใช่บ่ คือเป็นนั่นน่ะ เป็นสองแง่มไหม
มันเดือนนี้พวกเขาตัดบ่ค่อยขาด
เอานะตะปูคือเป็นอันนี้เนาะ
ด้วย
คือเป็นสองแง่มๆไหม
ตัดบ่ขาด
ต่อแบบนี้มันก็บ่อยากคมแล้วบัดนี้เนาะ เด้อ เอาห้องเลย เดี๋ยวตอกสอดก่อน ชอบแล้ววะ
ยัง
ชอบยัง
เอาละ
เรียบร้อยพี่น้อง
ตัวที่บ่งามตัวนั้น
ใส่
แล้วบ่ต้องเลยตัวนั้น
โอ้ตัวนี้ โอ้มันก็บ่คักแหล้ว
ต่อไม้แล้วตัวนั้น
ถอนออกถอนออก ถอนออกก่อน มันต้องจับซอยกันเห็ดอันนี้นะ เนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะตอกให้เรา
นี่มันบ่งาม
งามเติบได้พี่น้องเห็นแต่ว่าก็ได้เนาะ ถอดออกใหม่แล้ว ถอดออกใหม่แล้วก็ โอ้แห้งพุ่นเลยแหละ ลานควบๆเลย เอาไม้ห้องมาต้องใช้นั่นๆๆไม้ห้องเอาตะปูออก เออ เออ เออ
มันขดหลุมมันตองที่มัน
เออ พอแม่ มัน มัน งอลงหลุมพู
มันแบบปูต่อไว้แล้วข้างในมันก็ขดเบี้ยวข้างในนะ
แม่นบ่
ที่ต่อพี่มันลมลุ่ม
มันงอลงหลุมพูบ่ เพิ่นเฮ็ดมองลมเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะเวลายามร้อนสิได้
ยามหนาวก็บ่ได้ปิด
เปิด เนาะ เออนั่นแหละเอาไม้ห้องบัดนี้ เข้าหูเก่าก็ได้เอาเข้าหูเก่านะ เอาเข้าหูเก่าก่อน เมื่อเจ้าจังต่อเข้าบัดนี้ เพิ่นเฮ็ดประตูปองเอี้ยมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว FC เพิ่นว่าบ่ต้องใช้เฮ็ดหยัง ประตูปองเอี้ยมบ่อน ที่ว่าเพิ่นจงเม่นให้ได้พี่น้องเนาะ ตอกมองใหม่เลยบ่ เออเอามองใหม่เลยเนาะ ได้แล้วบัดนี้ อยู่บ่ อยู่เนาะบัดนี้เนาะ
ใส่จับก็ใหญ่กว่านี้อีก แต่ผ้าจับ <laughs> ผ้าจับมันจะนี้ปูตอกผ้าอย่าง ดึงกันเนี่ย แล้วก็ จะไปตอกใหม่ทั้งทึ่งนั้นติด แบบนี้
เออ
ให้จับทางนี้ปุ๊บเนี่ยมีที่รถ
อ่ะ
จักรเข้าก็ได้จับนี่สองขาเลยก็ได้ นะตั้งลมขึ้นบ่จับตั้งลมเลย ง่ายขึ้นดื้อไปยัง
อ๋อ ใช่เบิ่ง โอ้นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ประตูนี่บ่าวทองใสเพิ่นวัดมาเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ เพิ่นวัดมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีแต่เอาไม้ตัวนี้ไปตอก ทึ่งนี่นะอันเดียวพอตอนนี้แบบนี้
อืม
นี่ติดใส่เนี่ยทางนี้ตัวนี้ติด ใส่นี้ ตัวนี้ก็บ่ตอกไปห้องใครยังไม่ใครก็ใครสิ
สิตอกตัวใดก่อน
ตอนทึ่งหุ่นอันเดียวพอไม่ขายเนี่ยนะ
เออ โดย
เพราะมันอยู่มันทำแบบว่า
อืม
ยามมีไม้ขับแล้วก็สุกเอาไม้สุกสิขึ้นไปสิทำแม่
อืม โดย เพิ่นสิเฮ็ดประตูแบบปิดเปิดได้พี่น้องเอ้ยยู่ออกเลยเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยว ให้บ่าวต้องใช้เพิ่นวัดเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สิตัดผักกระจาดใส่ เอามาลองมึงดู
ใส่จากตัวนี้ไว้
มีแผ่นเก่ากับแผ่นใหม่บ่
มีแผ่นใหม่เลย
อืม อืม
นี่ตรงนี้นะ
อืม
ลืมแสกข้างหน้าอันนี้แสกข้างสัน
เออเอาสั่งยาพร้อม วัด ก็คือเจ้าวัดมาเรียบร้อยทางเทิงก็ได้
โดย
เออแล้วว่ายังบ่วัด วัดเบิ่งวัดเบิ่ง อืม อืม เอา ลองเบิ่งบัดนี้ ไม้ก่อนจะน้อยลง อืม โอ้เกือบเบิดแผ่นเลยเนาะ
อืม อ๋อ เสนอใหม่
ใช้มองไม้
เมื่อกี้ เกียร์สับ นี้ ปึ๊บ คนมึงยังกูแล้ว
โอ้ตัวคุณเนาะ
โอ้ตัดหญ้าเตินเลย
มีแต่หาแนวอัน
พับเลยบ่มันแบบว่าใส่ก็มันติดติดแล้วก็พับเลยเนาะแต่มันสีเริ่มเดียวมันเดินก็เรียนเดียวนึงเนาะ
ฮะ อืม
ใส่เลยละแล้วก็ พับไปเดือนเดือนเดียวหนึ่งพอเทินใต้กับมุนเก่า
พับเอาบ่
เลย ใส่ตีใส่แบบแล้วก็พับเลยไปเนี่ย เรื่อยๆกระเทิน
ลองเบิ่งลองเบิ่ง เนาะ
เออมันใจยังแต่มันก็เดินก่อน
วัดเบิ่งดู
กาปันนี้นะอัดนี่นะ อัดนี่เนาะ นี่อัด นี่แหละ สุดกัน
เอามาฮอดพี่เลยบ่ เอาให้มันปกพี่เลยบ่ปกพี่เลยแหละเนาะฝั่งนี้ก็ปกพี่
โดย
ฝั่งนี้ก็ปกฮอดพี่นี่
นี่เนาะ
วัดไปล้น เผื่อไว้ ให้มันอันหนาๆไว้ก็บ่เป็นหยังดอกอัน เลยไปหน่อยหนึ่งก็บ่เป็นหยัง
เลยเลยเลยอยู่ตรงนี้
เลยไปหน่อยหนึ่งก็บ่เป็นหยัง
มันจะใส่กับแบบเลย
เอามาโปะกับแบบรถ เอาออกไปนอกพู้ จังอันนั้นเนี่ยโอ้เมื่อวานนี่เกลี้ยงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่อนนี่ สะอาดสะอาดบ่อนนี่โอ้ อ๋อแปลนคักปัญญา คักอยู่สะดวกสบายเลยบ่อนนี่พี่น้องเอ้ย เอาวางหม่องมันอันนั้นดีๆฮะบ่าวทอง
มันนักใหม่นักพัฒนาเนาะแล้ว
เอาไปต่อครั้งหนึ่งก่อน ต่อครั้งหนึ่งก่อนบ่าวทอง เอาจังเห็นหุ่ง ต่อเลยเอาไม้มาแนบใส่รถนี่ เอาไม้มาแนบแล้วก็ตัดออกก็ได้ มันจะงาม เนาะ แนบนี่ แนบนี่แนบหันพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีเลย อยู่ในนาเจ้าก็เห็ดแบบปิดเปิดแบบนี้บ่ เอาให้มัน ตอนนี้สิตอกเนาะพี่น้องแนบ ตอกแนบเลยเนาะ บ่าวไล่ว่าย่านมันหนักเพิ่นว่าพี่น้องบ่าวอันทองว่าย่านมันหนักว่ะ
น้ำผักกระตาลนะน้ำหมายมันค่อยนะ
<laughs> หนักพากระตาดติ ผู้เฒ่ายู่ขึ้นเจ้าสิบ่ไหวเอาจ้ะเนาะ มาบ่าวไล่มา ซอยกันนี่จักบาท โดยขอบใจหลายๆ โดยถูกอยู่บ่
สิเฮ็ดหยังนี่
ปกตูเด้ปกตู
เฮ็ดประตูบ่
ยู่ขึ้นยู่ลงอะเด้
อ๋อ
มาตอกฝั่งนี้นะ ชื่อบ่าวไล่เพิ่น เนาะซื้อน้ำให้กินพี่น้องสบายดีเด้
สบายดีเด้อ
อบ่าวไล่เด้อโดย อ่ะ บ่าวทองใส เราลงมือเลยมื้อนี้
เปลี่ยนชื่อนะ ไหมไทย
สิ ไหมไทยบ่ แพรเขียนคอไหม
แม่น ไหมไทยแต่เขียนก็
เสียชื่อคนเสียชื่อคนดังคณะเลย
สิ
ไหม ไหมลาวบ่ซะ
ไหมลาวติ
แม่น
ฝั่งนี้ก็ใส่จัก หนึ่ง สองสามโตเนาะว่าอะไรเนาะพอดีเนาะ แต่ปูของมือนี่ก็เจ้าเฮ็ด
งาน ตัดบ่อยนะ
แบบว่า อันน่ะเป็นลูกดอกหั้นนะ
อ่อนนี่เลยจัด
แม่น
โอ้ย
ค่อยๆค่อยๆ
ตอกไม้แข็งบ่ได้เลย
เน้นบัดหยังบัดนี้เนาะ ตอกเลยตอกเลย เออ เอาพักเบรกก่อนพี่น้องเนาะจักเล็กจักน้อย
ต้องใหม่ก่อน
อ่ะพี่น้องเอ้ยตอกตัวที่สองพี่น้องเนาะ เห็นอยู่บ่ว่าอะไร บ่ถูกซ้ำบ่จัก อีกดอกหนึ่งอยู่เนี่ย
โอ้ย โอ้ยนี่กันเนาะ
คอนตะเลินบ่
อ๋อ
ถือบ่
คือ
ถืออยู่เนาะ
ร้อย ปีนกันปีนทบตะปูกัน
นักนี่นักทานนักงาน
ปีนทบตะปู
ปิดหมองเปิดหมองเยี่ยมเพิ่นนะ เฮ็ดหมองปิดเปิดนะ
โอ้ ทบ
มีแต่ผ้ามันตัดนี่
เรียบร้อยมีแต่เอาผ้าตัดบัดนี้เนาะพี่น้อง ตอกแล้วเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอโตเลยเด้อพี่น้องเด้อไว้พบกันคลิปหน้าเนาะขอบคุณ FC ทุกๆคนเนาะที่ติดตามเนาะสบายดีบ่าวทองเอาสบายดีบ่าวลายไปพี่น้อง